ต้องต้องเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชนครับ ตื่นเต้นนะครับที่วันนี้ได้มานั่งร่วมกับหลายๆท่านแล้วมาเปิดตัวกางเกงแมวโคราช ผมเองเป็นคนโคราชนะวันนี้เนี่ยทราบว่าสิ่งที่เกิดจากแนวคิดของคนโคราชนี่กำลังจะก้าวเข้าไปสู่ตลาดระดับโลกในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ยิ่งผมได้มา พบ น้องได้มา present เรื่องของการเอา เอาแมวแล้วก็เอาดอกสาทร ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดโคราช มาใส่ ตกแต่ง ฐานข้างล่างเนี่ยเป็นฐานของคุณย่าโม นะครับ และที่สำคัญก็คือ ปลุกเสก มีแผ่นทองต่างหากนะครับเท่านั้นยังไม่พอยังไม่พอนะครับ มีดินเผาจากด่านเกวียนเนี่ยถ้าใครเห็นเนี่ยจะรู้ว่าสินค้า product ตรงนี้เนี่ยไม่แพงเลย แล้วก็เป็นสินค้านำโชคเพราะว่าแมวนี่เป็น สัญลักษณ์สัตว์เลี้ยงนำโชคของคนโคราชและของคนไทยด้วยนะครับ ก็ก็เรียนว่ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมีหน้าที่ขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจและด้านสังคมนะครับโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความสามารถของคนไทยเราเนี่ย จะสามารถต่อยอด แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกางเกงแมวให้กับเรื่องของเกมที่ต้องมาผูกติดกันในเรื่องของซับซอฟต์พาวเวอร์ ท่านทราบไหมครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยศึกษาดู มูลค่าด้านการตลาดเนี่ย เรื่องของเกมก็ดี e-sport ก็ดี Animation ก็ดี Character ก็ดีเนี่ย ไม่น้อยกว่า สี่หมื่น ล้านบาทที่เป็นของคนไทยนะ แต่มูลค่าการตลาดในในระบบเนี่ยมันมากกว่านั้นเยอะเราสามารถเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในเรื่องนั้นได้ เขาบอกว่าเศรษฐกิจธรรมดาเนี่ยโตขึ้นมอง จี ดี พี โตขึ้นปีหนึ่ง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ดีที่สุดก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า จี ดี พี ที่เกี่ยวกับดิจิทัลเนี่ยท่านทราบไหมครับโตได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อย แล้วก็ก้าวไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และอาจจะไปไกลกว่านั้นก็เป็นไปได้ เพราะนั้นหน้าที่ของกระทรวงดิจิทัลคือก็ ต้องส่งเสริมตรงนี้ สินค้าทางวัฒนธรรมชิ้นหนึ่งเนี่ย นะครับกางเกงแมวโคราชเนี่ยเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม ยังไม่พอนะครับ ต้องใส่องค์ความรู้เข้าไปใส่คำว่ามูลงไปยังไม่พอ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยท่านต้องใส่คำว่าดิจิทัลลงไป ท่านถึงโกอินเตอร์ได้ นะครับถ้าท่านใส่คำนี้ลงไปเนี่ยท่านวิ่งไปได้ทั่วโลกเพราะมันเป็น software infrastructure ที่จะพาสินค้าตรงนี้ไปสู่ทั่วโลก เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมเชื่อในฝีมือของคนไทย ผมเรียนว่ากระทรวงดีเองเนี่ยได้มี การจัดตั้งศูนย์ในเรื่องเกมและ e-sport ขึ้นที่จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชานะครับ แล้วเรามีอาคารอาคารหนึ่งเลย เพื่อรองรับธุรกิจ รองรับสิ่งเหล่านี้ที่จะกำลังจะเกิดขึ้นเรื่องของเกม เรื่องของ e-sport ต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ย เอาซอฟต์พาวเวอร์อะไรต่างๆ มามารวมกันเป็นประโยชน์เนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นการสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยของเรานะครับ